สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปาจะพามาทำผัดไทยในต่างแดนจ้า พี่น้องยายปาไปซื้อเต้าหู้มา เต้าหู้ถั่วนะถั่วเขียวเนี่ยจ้ะพี่น้องนะที่นี่เขาก็มีขายอยู่ด้วยจ้ะเนาะนะคะมีเต้าหู้ยี้เต้าหู้ถั่วเนาะนะคะคุณตานะคะวันนี้เลิกงานมานะอยากกินผัดไทยจ้ะเนาะนะคะก็มาดูเด้อจ้าว่ายายปาจะทำผัดไทยแบบไหนเนาะนะคะยายปาก็เนี่ยจ้ะปาก็จะแบ่งเต้าหู้ครึ่งนึงเนาะนะคะบอกเอาหมดแล้วจ้ะพี่น้องเอามาหั่นจ้ะพี่น้องหั่นเป็นลูกเต๋านะคะเต้าหู้ยี้เนาะนะคะเนี่ยจ้ะก็เงอะงะงะพี่น้องยายกับยายปาก็หั่นเต้าหู้นะคะเป็นชิ้นเนาะนะคะเนี่ยค่ะนะจะเอาไปทอดจ้ะพี่น้องไข่ไก่เนาะนะคะยายปาก็เตาะใส่ถ้วยไว้เลยเนาะนะคะจ้าสองใบแล้วแต่ความชอบเนาะสองสามใบก็ได้นะจ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่จ้ากุ้งจ้าพี่น้องยายยายปาซื้อกุ้งมานะคะเป็นกุ้งแช่แข็งเนาะนะคะยายปาก็จะเอามาปอกเปลือกก่อนนะพี่น้องเขาก็จะพาลังมาเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะเราก็มาแกะเอานะคะแกะเอาเปลือกออกเนาะอย่างเดียวเนาะเส้นดำๆอะไรเขาก็ดึงออกเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยกุ้งเราก็เพียงแต่แกะนะเขาผ่ามาเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นกุ้งแช่แข็งเนาะยายปาก็ใช้เต้าหู้กับกุ้งนะคะเมนูผัดไทยนะคะเดี๋ยวยายปาไปเตรียมเครื่องปรุงอย่างอื่นไว้ก่อนเด้อจ้ายายปาก็จะตำถั่วลิสงเนาะนะคะถั่วลิสงยายปาซื้อมาเป็นกระป๋องเลยจ้ะพี่น้องเนี่ยนะนะเป็นที่แบบเขาผสมเกลือเรียบร้อยแล้วเนาะยายปาก็จะเอามาโขลกนะคะซื้อมาใหม่ๆเรือกล่องนั้นหมดแล้วพี่น้องคุณตากินบ่อยนะคะผัดไทยนะเป็นเมนูที่คุณตาชอบเนาะและยายปาก็ชอบกินเล่นๆนะถั่วลิสงเนี่ยพี่น้องนี่นะคะเนื้อแน่นนะคะพี่น้องยายปาจะทำกินแต่ละครั้งคือเอามาตำสดใหม่ๆเนาะนะคะบ่ตำทิ้งไว้เลยจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันจะเหม็นหืนเนาะนะคะถั่วลิสงเนี่ยนะพี่น้องปุ่นนะกิ่งตกไปปุ่นนะ อืม อืม อร่อย ยายปาก็จะเอามาโขกเนาะพี่น้อง ใครมีเครื่องบดก็ใช้บดได้นะ แต่ยายปาจะใช้โขกเอาด้วยจ้ะ ขออนุญาตอนุญาตใช้ผ้ารองนิดนึงเนาะ ถ้าใช้เครื่องบดก็ได้นะคะ ยายปาขออนุญาตตำก่อนด้วยจ้า เสร็จแล้วเนาะนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยจ้ะพี่น้อง เอาหยาบๆนะ ได้เคี่ยวได้ด้วยนะคะยายปาบอกเอาละเอียดนะคะ เพราะว่าจะได้เคี่ยวกรุบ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 นะ ได้ความมันของถั่วด้วยเนาะนะคะ มาดูผัดไทยให้ฝรั่งกินนะพี่น้องยายปาก็กินด้วยจ้ะ กินกับคุณตาเนี่ยนะ กินรสชาติเดียวกันจ้ะ ยายปาก็เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะนะคะ เนี่ยนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวยายปาซื้อมาจากร้าน ร้านของคนอิรักเนาะนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเนาะนะคะ ยายปาก็แช่น้ำไว้นะคะ เดี๋ยวยายปาจะจะเอาขึ้นนะจ๊ะ เอาขึ้นจากน้ำเนาะนะคะ กินสองคนตายายอะพี่น้องเนี่ย เยอะเลย ยายปาก็เปิดน้ำนะ เดี๋ยวยายปาจะล้างถั่วงอกเนาะนะคะ ยายปาก็ซื้อถั่วงอกที่อ่าเป็นแพ็คมาเนาะนะคะ ที่จริงถั่วเขียวยายปาก็มีนะ แต่ยายปาไม่ได้ทันได้ทำเนาะนะคะคุณตาออกออเดอร์มาอยากกิน อ่าผัดไทยยายปาก็เลยต้องไปซื้อแบบที่สำเร็จมาเนาะนะคะ ที่นี่ก็เริ่มมีขายแล้วเนาะอาหารไทยนะคะยายปาก็จะ แช่ นะคะ น้ำที่เห็นนี่อาจจะดูขุ่นเด้อพี่น้อง แต่เป็นน้ำ สันส้มเนาะนะคะยายปาแกวงสันส้มไว้นะคะ เพื่อให้ถั่วงอกมันกรอบนะคะ ยายปาก็แช่ไว้สักพักยายปาก็จะเอาขึ้นเนาะ เดี๋ยวก็จะล้างล้างน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพื่อ ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งเนาะนะคะ ยายปาขอเก็บถั่วก่อนด้วยจ้ะ ค่ะยายปาก็เตรียมไข่ถั่วงอกกุ้งเต้าหู้นะถั่วลิสงนะคะ แล้วมีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะมะนาวเนาะ แล้วก็มีอ่าพริกยังไม่ได้เอาขึ้นมานะคะ เดี๋ยวยายปาไปจัดการเครื่องก่อนด้วยจ้า ยายปาก็ตั้งกระทะเนาะ เปิดไฟนะคะ ยายปาก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปจ้า เพื่อทอดเต้าหู้เนาะนะคะ ยายปาก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ นิดหน่อยเนาะนะคะ ยายปาก็จะใส่เต้าหู้ลงไปเลยจ้ะ ลงไปทอดให้เหลืองเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะนะคะเต้าหู้เหลืองแล้วนะจ้ะเดี๋ยวยายปาจะตักขึ้นเนาะนะคะ ตักขึ้นพักไว้เนาะนะคะ ยายปาก็จะใส่จานตักพักไว้ก่อนจ้ะ ปาก็จะใส่กระเทียมลงไปจ้ะเมื่อกี้ลืม ทุบกระเทียมเนาะนะคะ ใส่กระเทียมลงไปผัดแล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยจ้า กุ้งให้เหลืองนะคะให้สีสวยนะคะ เสร็จแล้วยายปาก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ เดี๋ยวยายปาจะตัก กุ้งนะคะกุ้งกับไข่ที่ยายปาพัดไว้เนี่ยเอาออกก่อนเนาะนะคะเอาใส่จานไว้นะคะ ใส่ไว้ก็เต้าหู้นี่แหละจ้ะพักไว้เนาะ ยายปาก็จะใส่นี่แหละค่ะเส้นผัดเส้นนะคะ ผัดเส้นลงไปค่ะใส่กระทะน้ำมันที่เราผัดไอ้ กุ้งไข่ปะเต้าหู้นี่แหละจ้ะ ยายปาก็จะใส่ ซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วหวานเนาะนะคะ ลงไปนิดหน่อย ยายปาไม่ได้ใช้น้ำมะขามหรือว่าน้ำซอสเนาะนะคะเพราะว่า คุณตาไม่ชอบเนาะอันนี้อันนี้นี่นี่สูตรของยายปานะคะสำหรับคุณตาเนาะก็ยายปานะจะกินคล้ายๆกันนะคือไม่ชอบน้ำซอสผัดไทยนะคะคือไม่กินน้ำมะขามเปียกเนาะนะคะ คือจะออกรสหวานๆเนี่ยยายปาต้องเอามาเติมข้างนอกเองเนาะนะคะ ยายปาก็จะใส่เครื่องลงไปเนาะนะคะที่ผัดไว้นะคะมีเต้าหู้เนาะกับกุ้งนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ยายปาก็ใส่ กุ้งเต้าหู้นะคะใส่ลงไปผัดกับไป เนี่ยค่ะเส้นเนาะนะคะ คือคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเนาะนะคะ เบาไฟด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่ากุ้งกับเต้าหู้ก็สุกแล้วนะคะ ยายปาก็จะเติมถั่วลิสงลงไปนะคะ ผงชูรสลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาวลงไปจ้า ซีอิ๊วขาวเนาะที่นี่เขาก็มีขายแล้วนะคะ เราก็คนค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันเนาะนะคะเปิดไฟอ่อนๆนะคะถ้าไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้เลยจ้ะพี่น้อง สีสันเป็นยังไงบ้างคะ เนาะ ผัดไทยในต่างแดนนะพี่น้อง คุณตาเขาจะกินแบบนี้พี่น้องแต่ ไม่ใส่ถั่วลิสงถั่วงอกลงไปเงี้ยนะคะ จากนั้นมานะคะก็ปิดไฟเลยจ้ะพี่น้องนะคะแล้วก็นี่ค่ะ ใส่ถั่วงอกลงไปเนาะนะคะนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็คลุกเคล้า นะคะให้เข้าเส้นเนาะนะคะ เครื่องปรุงรสต่างๆเดี๋ยวไปเติมข้างนอกเนาะนะคะ คือใครชอบกินเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเอานะคะ เพราะว่าถ้าใส่มะขามเปียกมันจะออกรสหวานๆเนาะคุณตาบอกกินหวานนะคะบ่เติมน้ำตาลนะคะในนี้นะคะไปเติมข้างนอกหมดเนาะเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ คือเติมแค่ถั่วลิสงอะไรเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วจ้าผัดไทยยายปานะคะเดี๋ยวมากินด้วยกันด้วยจ้าพี่น้อง คลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงแค่นี้ก่อนด้วยจ้าสวัสดีค่ะ เสร็จแล้วเนาะนะคะจัดใส่จานแล้วเนาะนะคะตอนนี้ นี่ค่ะเครื่องปรุงก็มีมะนาวนะคะพริกป่นนะคะพริกป่นคั่วนะคะถั่วลิสงที่ยายปาตำไว้นะคะถั่วงอกค่ะน้ำตาลนะคะน้ำตาลนี่ส่วนมากยายปากินคนเดียวคุณตาไปใส่จ้ะ มะนาวแค่เนี้ยเนาะนะคะเนี่ยนะคะ